หัว เอ้าเอ้าเอ้า อ่าจะกิน อ่ะซะ อ๋อ
นี่ครับบรรยากาศครับไกลนะ
น้องพูดคำลาวได้ไหม พูดคำลาวได้ปะ
บ่เล่าได้อยู่
อ่าสแกงเดอะตอรี่มันคนเดินทางครับมาอยู่ที่อ่าเซเว่นกลางหมู่บ้านเนาะเพราะถือว่าเป็น
เป็นบางคำ <laughs> นี่ครับเฮือนหลังใหม่ของไพวันเราเห็ดขึ้นมาครับเห็ดขึ้นมาเอง ฟ้าใหม่ฟ้าใหม่ยังนี่พ่อนะ นี่พ้านี่ พ้าไม่เฮียครับเอาพ้าไม่เฮียเฮ็ด โอ้เฮ็ดเองเลยมันบ่นี่มีมีมีคนมารวมมือบ่เฮ็ดคนเดียวเลย ป้าโทครับนายสร้างเฮ็ดผู้เดียวเลยเด้นี่ บ่ธรรมดาครับฝีมือไพวันนี่บ่ธรรมดา เฮ็ดเองเลยเฮ็ดเองเฮ็ดไปมือละเล็กมือละน้อยมันบ่พ่อน่ะ โอ้ไพวันเฮ็ดมือละเล็กมือละน้อยครับนี่เฮ็ดเองเลย เฮือนนี่เฮือนหลังเก่าเพิ่นอันนี้เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาใหม่อีกหลังนึงครับเป็นเฮือน เฮ็ดเฮือนครัวนำก็อยู่นี่เนาะแม่นบ่
แม่นเลยอยู่พุ่นทางนั้นเลย
โอ้เฮือนครัวโอ้เฮือนครัวเพิ่นอันยื่นออกมาทั้งพี่ เห็นบ่เนี่ยอ๋อนี่เฮือนครัวเพิ่น โอ้ยสุดยอดครับฝีมือบ่ธรรมดา เดินทางต่อกันไปก่อนเท่านะ
โอเคอ่ะจับมือ
ไปก่อน นี่ครับคุณ ทีมงานได้นี่ ทีมงานเก่าเฮาได้นี่โอ้จู้จู้บ่กราบกราบว่าซั่น
อ่าสแกงเดอะตอรี่มันคนเดินทางครับมาอยู่ที่อ่าเซเว่นกลางหมู่บ้านเนาะเพราะถือว่าเป็นเซเว่นที่ ถือว่าใหญ่เติบได้นี่เท่าที่เจอมาเนาะใหญ่เติบพอดีที่เฮากันมีน้ำจิตน้ำใจเนาะเพราะว่าเห็นเด็กน้อยซุ่มแซวเพราะว่าเขาเคยได้เคยอยู่เคยกินกับไทเฮาเนาะ อ่าอยู่นี่กับประมาณสิบกว่าคนเนาะเดี๋ยวเรามาแจกขนมกัน อ่ามามามา
ตะแก้ว
แจกแก้วแจกแก้วแจกแก้วจ้า นี่ครับเด็กน้อยเพิ่นก็ รู้สึกว่า เคยได้กินแล้วก็ กินแล้วกินอีกครับพี่น้องพอแต่อยากเห็น นี่ครับ โอเค เอ้า นี่ครับ อันนี้เจาะหูเนี่ยนี่
<laughs>
เออนี่ครับผม เล็กน้อยนะครับเนาะเคยกินเคยได้อยู่ได้กิน ครับ มันคนเดินทางเพิ่นมาก่อนเพิ่นกะ แจกแค่นี้แหละพี่น้อง ปานสอสอ อ่าเข้าใจเข้าใจ
สอสอถึงเลข
เออสอสอถึงเลข
เออ
โอ้ โอเคเนาะ ครับผมเดี๋ยวอ่าจากนี้เขากันสีย่างออกไปแจกแถวๆอ่าเลาะๆหมู่บ้านเนาะ
ไปเอ่อ แล้วเราเลาะหมู่บ้านนั่นแหละ เบิ่งครับแคมป์นะ โอ้ยธรรมชาติธรรมชาติมันบ่เข้าไปเอาธรรมชาติมาเนาะ อืม น้องจะไปเก็บธรรมชาติมานะครับส่วนมากเพิ่นก็ปลูกเนาะ
ขออนุญาตเด้อ เอาแว่เล่นไว้อย่างสบายดี
โอ้ มันส่วนมันส่วน
สบายดีสบายดี สบายดี
โอ้บรรยากาศเนาะ
โอ้พี่น้องฮะ
<laughs> โอ้เนาะ
มาเบิ่งแคม
โอ้
จิแก้วจิแก้ว
โอ้
ได้เลย
อันนี้แห้งแล้วบ่นี่ เดี๋ยวแต่ขาย ฮะ
เมาแล้ว
บอกไป
โอ้เมาเหล้าขาว โอ้โอ้เจ้าเจ้าเจ้า
นี่ครับแห้งแล้วครับเก็บไว้ครับ
นี่ผู้สาวเพิ่นกำลังมัดแขม
แม่นบ่ <laughs> เขาบ่ทันซื้อซ้ำ
สาวลี่นะ ผู้สาวงามประจำหมู่บ้านเอาเอาผ้าจิกเข้าไป ฮะ
บรรยากาศครับ
สาวนี่ลี่นอนเลย
<laughs>
งามปานใดเดี๋ยวนี้มาเบิ่งหน้าหน่อยนะ ฮะ
หมู่บ้านนี่นี่เอ่อย่ามเอ่อเฮ็ดเขาให้นี่เพิ่นสิไปแต่เช้านี่นะครับเพิ่นสิไปแต่เด็กเลยเสียงตำเขาเพิ่นสิตำตึบตับตึบตับตั้งแต่ดึกๆแล้วก็ไปหัวไปสวนตั้งแต่อันเช้าๆครับทุกคนครับ ประมาณนี้แหละเห็นบ่บรรยากาศหมู่บ้านครับผม โอ้วิวงามครับหมู่บ้านนี่ เฮาก็จะเดินทางต่อไปบ้านปังครับทุกคนครับ ก็จะมุ่งหน้าเขาไปบ้านปังแล้วเขาไปบ้านปะลื่นเนาะ กินยังนี่ เขาเอิ้นกินยังจายัง เขาเอิ้นมายังนี่ เบิร์ดซีดเลยคุยกันบ่ฮู้เรื่อง
มากอีหยังโอ้กินกับข้าวอีกต่างหาก
โอ้กินกับข้าวบ่
อืม
โอ้กินกับข้าวเนาะกิน กินหมากกินสมกับข้าวครับ คุยกันบ่ฮู้เรื่อง คุยกันบ่ฮู้เรื่องกับน้อง
หลังนี่เหรอ
แม่น คุยกันไม่รู้เรื่องโอ้
เอาแต่ตายอยู่ที่ทำไม
ได้แล้วได้แคมป์แล้ว
สบายดีสบายดีเอาย่าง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 
โอ้ย
นี่ครับดอกแคม
เอออะไรทายเลย
โอ้
กับอัน แม่จากมือ ใช่อีก ใช่ค่ะขนมขนมแม่
เบิ่ง ย่างสิย่างไปเลยน้ำอยู่เด้อ
เออ
เหมือนครับแม่เราโยกน้ำโฮดพักอยู่เสีย
ฮะ
อันนี้เอาไปโฮดพักอยู่เสีย
นี่อยู่พุ่นอยู่อยู่ภูอยู่เฮือนเหรอเออ
อยู่ อยู่เทิงพูน โอ้ต้องแบกจากนี้ไป
โอ้ละเมื่อยฮะลูกเออไปเลย
ต้องหาบจากนี้ไปเลย โอ
ไปอยู่ฮอดอยู่เฮือนอยู่บ้านวิ
้ อืม
อยู่บ้านเฮาอ่ะภูเฮาแฮะ
โอ้ต้อง ต้องเอาน้ำจากนี้ไปเนาะ
เออไป
โอ้น้ำออกดีเนาะแม่เนาะ
เมื่อยละลายลูกเออ
เบิ่งครับเราโยกนะน้ำออกดีๆได้นี่
คนทุกข์คนยาก คนลำบาก
โอ้ เบิ่งครับ เราสิหาไป หาไปฮดพักอยู่เฮือนเราอยู่พุ่นอยู่เทิงพุ่น หาไปฮดพักอ่าไว้กินเนาะปลูกผักก็สิห้อมอ้อมอ้อมรั้วแบบนี้แหละ โอ้ สุดยอดสุดยอด <laughs>
หัว เอ้าเอ้าเอ้า อ่าจะกิน อ่ะซะ ได้หรือเปล่า
Bangun.
บ้าต่างหูมางามแท้อะนะ
ว้า
มึงรู้ต่างหูมางามแท้อะนะโอ้ยต่างหูมางามแท้
ทรงผม
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อเล็กฮะ
อ้ออ้อนี่ไหมอ้อนี่งาม
สวย
อืม
อ้อสวยนะ
ต่างหูนี่อ๋อ
อ้ออ้ออ้อ
อืม
เอออ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
นั่นเด้
ได้เบิดแล้วบ่
ได้เบิดวะ
ได้
โอ้ได้เลยได้เลยได้เลย
โอ้ ไปไปบอกพ่อก่อน
เหมาะปกอะไรละอะไร
อืม
มึงคุณครับ
บ่
เราหาบน้ำขึ้นเฮือนแล้วแหละคุณ โอ้บรรยากาศครับ บรรยากาศบ้านปังครับทุกคนครับ อือหือ
ยายนี้ก่อนบ่
อ่ะ ถ่ายนี่ก่อน
ยายนี้กินข้าวก่อน
โอเค บรรยากาศบ้านปัง โอ้ย ครับบรรยากาศครับ วิถีชีวิตเพิ่นอาบน้ำห้วยครับ โอ้ย ไป อ๋อ โอ้ย อ่า เดินทางมาก อีกสองกิโลครับ อีกสองกิโลจากสิฮอดบ้านปะลื่นเนาะ อีกสองหลักครับ เมื่อยครับผมฮ้อน สวยนะฮะ <laughs> โอ้ยตากแดดมากกับว่าได้ครับ เบิดมือ มันครับบรรยากาศบ้านปังครับ โอ้สุดยอดเลยเลย ห้วยเพิ่นดังไฟพิงหนาวเลยบ่นี่ บรรยากาศครับบ้านนี่มีอยู่ มีอยู่บ่ฮอดสิบหลังคาได้บ้านนี่ อาชีพหลักๆยามนี่ก็คือ เก็บแคมขายครับ เก็บแคมไปตากแห้งขายครับอาชีพหลักๆของเพิ่นเลยนะ โอ้ แห้งแล้วก็แกะ ติดกิโลขายบ่ โลละเท่าไหร่เป็นขาย ฮะพ่อน่ะ
โลละสองเอ็ดพัน
โอ้โลละเศร้าเอ็ดกับพ่อได้อยู่เนาะ แคมแห้งครับแต่กับโลละเศร้าเอ็ดเลย
สบายดีบ่ลูก
โอ้
สบายดี
สุดยอดเลยครับบรรยากาศครับบ้านปังมีจักมีจักหลังคาเกาะ
บ้านปัง ชิดหลังคา
โอ้มีซิปแหละโอ้แต่ก่อนมีเก้า โอ้สมาชิกเพิ่มอีกเป็นซิปแล้วว่าซั่น บรรยากาศครับมากๆครับบ้านปังเนี่ยเพราะว่า หันหน้าเขาก็เห็นภูเขาเลยวิวภูเขาอย่างสวยงามเลย เห็นบ่อืม สุดยอดครับบรรยากาศบ้านปัง หมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านที่ บ่ใหญ่ครับแต่ว่าหากขึ้นเอ่อ ขึ้นกับ ในบ้านบ้านคูนเนาะ สิ แบบ บ้านคูนนี่สิคุ้มหลายหมู่บ้านมากครับในบ้านนะ
อ๋อพ่อ
โอ้สุดยอดครับบรรยากาศบ้านปัง โอ้ หายใจสักพักหนึ่งก็สิเดินทางต่อครับทุกคนครับล้างหน้าล้างตาแล้วก็สักพักหนึ่งก็สิเดินทางต่อบรรยากาศครับมากับพี่เก่งเดอะสตอรี่เนาะเสือเก่งเดอะสตอรี่แล้วก็พี่มาวินแล้วก็เฮาครับมันคนเดินทางเฮาเฮามาน้ำกันกับพี่มาวินนี่หลายเทื่อแล้วครับ โอ้ลุยตลอดเที่ยวนี่ก็เราขับรถมาเองครับก็ลุยเต็กกว่าเก่าครับเราขับมาเองได้เที่ยวนี้ ฮู้สุดยอด โอ้ขาวเนาะเพิ่นนี่เนาะ
เอาแกงบ่ เออแกงแล้ว
ได้แล้วบ่อ๋อ
ก็แล้วนะอืม เออขอบใจลูกเอ้ย
มีอีกอยู่บ่
ตั้งแต่ทายอินเนี่ยนะให้เอา
<laughs> บรรยากาศครับบ้านปัง บรรยากาศครับสิเดินทางต่อแล้วครับผมทุกคน บรรยากาศแบบบ้านๆ บ้านปังเนาะ
แก้วมาแม่มานำ แม่ฮะ
บ่น้อง
น้อง นึกว่าแม่
<laughs> โอ้อันนี้น้องบ่
น้อง
อันนี้อันนี้น้องเพื่อนดูล้างผุ่นเนี่ยเนาะ แม่นบ่
เออ
โอ้บ่ได้โอ้สุดก่อนทำมาเฮา เห็นซุ่มน้องหนึ่งเขา
น้องก็คือลูกไผลูกไผอ่ะ
นี่บ่
ลูกของบ้านหลัง
อ๋อ
นี่ครับบรรยากาศครับไกลนะ
น้องพูดคำลาวได้ไหม พูดคำลาวได้ปะ
ว่าเล่าได้อยู่ เป็นบางคำนะเนาะ
ได้ เด็กรุ่นใหม่เนาะเด็กรุ่นใหม่ต้องได้แล้วแม่นวะ เนี่ยเด็กรุ่นใหม่ซัมนี่นี่ได้แน่นอน
ได้ถ้าเขาโรงเรียนบ้านคูณน่ะสิคุยได้เพราะครูเราสอนภาษาลาวนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อืม บรรยากาศมาแถวนี้เห็นแต่ คกตำเขานะ แบบ นอนเรียงรายเลยลูกพี่ลบออกเด้อลูกพี่เด้อ ใส่เพลงเข้าไปเด้อลูกพี่ อู้มึงไงพุ่นนะสาขนาด โอ้สุดยอด เดินทางต่อละครับเฮาสิเข้าไปบ้านบ้านปะลื่นนะก็สิพักอยู่บ้านปะลื่นเนาะคืนนี้เนาะทุกคนเนาะ มื้ออื่นเช้าก็จักสิเดินทางออกเนาะครับผม
น้องง่วงนอนแล้วเอาน้องเข้ามา